BMW ในงาน Motor Expo นะครับเรียกว่าน่าสนใจอย่างมากครับ เพราะว่าในปีนี้ทาง BMW แนะนำ 2 รถใหม่ที่อยู่ข้างหลังเราแล้ว และยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆ เป็นอย่างไรไปชมในคลิปนี้เลยครับ และคันแรกนะครับที่เราจะพาชมนั่นก็คือนี่เลยครับ BMW iX xDrive 45 M Sport นะครับจริงๆแล้วตัวนี้เรียกว่าเป็น LCI ของรถรุ่นนี้นะครับจุดแตกต่างเหรอนี่เลยนะครับตัวรถที่มีความคล้ายกับ BMW Neue Klasse นะครับเส้นสายที่มาพร้อมกระจังหน้าไตหน้าคู่นะครับแบบใหม่นะครับก็จะมีเส้นแบบนี้นะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนใส่สูทอยู่ตลอดเวลานะครับเส้นนี้ก็จะล้อเข้ากับไฟหน้านะครับซึ่งภายในโคมเนี่ยก็จะมีการทำเส้นสายรับเข้ากับกระจังหน้านะครับกันชนหน้ามีการปรับปรุงใหม่เล็กน้อยนะครับมีช่องรับอากาศสีดำขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีช่อง Air Curtain ใหญ่ ๆ แบบนี้ รวมถึงฝากระโปรงหน้านะครับที่คุณจะรู้สึกว่ามันมีความใหญ่มีสันมีขอบที่ดูดุดันมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับก็เรียกว่าสปอร์ตเท่ลงตัวเลยจริงๆนะครับทางด้านข้างนะครับ BMW iX คันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับล้อขนาด 21 นิ้วนะครับก็จะเป็นล้อลายใหม่นะพร้อมยาง Nexen Tire นะครับตัวประตูนะครับก็ยังโดดเด่นด้วยนี่ครับประตูมือจับแบบไม่ได้เป็นแบบซ่อนแล้วก็เป็นมือจับแบบเดิมนะครับกระจกนะครับเป็นแบบ frameless นะครับให้ภาพที่ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงทางด้านหลังนะครับที่มีการปรับปรุงนะครับให้มีความโดดเด่นในเรื่องของความสปอร์ตมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับกันชนท้ายนะกันชนท้ายคันนี้ก็จะมีการเล่นนะครับเส้นสายที่ดูแล้วเป็นเหมือน diffuser มากขึ้นนะครับทำให้รถสปอร์ตเท่และลงตัวในการใช้งานครับเข้ามาภายในนะครับการปรับปรุงภายในก็จริงๆแล้วเนี่ย BMW iX เนี่ยครับเขาก็จะมาพร้อมกับความสปอร์ตอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นนะครับ BMW Curve Screen ขนาดใหญ่นะครับก็จะเป็นจอที่เป็นลักษณะจอโค้งนะครับอันนี้จอผู้ขับขี่ อันนี้จอสำหรับการเชื่อมต่อต่างๆนะครับแล้วก็งานออกแบบเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของ island นะครับแล้วก็เส้นสายเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเน้นในเรื่องของความเป็น piano black นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันทำให้แบบมีความเป็นคริสตัลเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ทำให้นะครับเราเนี่ยใช้งานสะดวกมากขึ้นนะครับหลักๆแล้วเนี่ยภายในนะครับก็จะมีความกว้างขวาง OR นะครับและทันสมัยคุณจะสังเกตได้ว่าเข้ามาใน iX ปุ๊บไม่เหมือนกับ BMW รุ่นไหนเลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับเครื่องเสียงพรีเมียมนะครับ
ด้วยการ ศีรษะที่ถูกต้อง จะสามารถบาดเจ็บที่ศีรษะและลำคอได้ ปรับความสูงของพนักพิงศีรษะให้ตรงกลางของพนักพิงศีรษะ รองรับส่วนด้านหลังศีรษะ ตามระดับสายตา
Harman Kardon ให้มาแล้วเรียบร้อยแล้วก็บนหลังคานะครับมีหลังคา panoramic glass roof ด้วยครับทางด้านสเปคตัวรถนะครับก็เรียกว่ามีการพัฒนาอย่างมากนะครับอย่างที่คุณรู้เนาะคันนี้นะครับเป็นรหัส
รถยนต์สามารถใช้งานให้
45 นะครับตัวรุ่นเดิมเนี่ยมันเป็นรหัส 40 นะครับพละกำลังขับเขาก็เพิ่มขึ้นนะครับในรุ่นเดิมเนี่ยนะครับ BMW iX เนี่ยจะมีพละกำลังขับนะครับสูงสุดอยู่ที่ 326 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดนะครับ630 นิวตันเมตรนะครับแต่รุ่นใหม่เนี่ยเพิ่มกำลังขับนะครับสูงสุดนะครับ408 แรงม้าครับแล้วก็แรงบิดสูงสุด 700 นิวตันเมตรนะครับแบตเตอรี่ก็ขยายนะจากเดิมเนี่ยนะครับเป็นแบตเตอรี่ขนาด 76.6 กิโลวัตต์นะครับตอนนี้เป็นแบตเตอรี่ขนาด 100.4 กิโลวัตต์นะครับระยะทางเพิ่มขึ้นนะครับจาก 425 กิโลเมตรต่อการชาร์จเป็น 602 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ก็เรียกว่าชาร์จเดียวเนี่ยคุณสามารถวิ่งไปได้เกือบถึงเชียงใหม่เลยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะการขับขี่วิธีการขับของคุณนะแต่ระยะทางที่บอลพูดเนี่ยเป็นระยะทางตามมาตรฐาน WLTP นะก็ถือว่าน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ แล้วจริงๆแล้วลูกเล่นต่างๆเนี่ยในเรื่องของความทันสมัยเนี่ยก็ยังครบเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวสี่ล้อระบบช่วยจอดต่างๆนะครับรถคันนี้มีมาให้อย่างครบเครื่องครบครันเลยครับ จากพี่ใหญ่ครับเรามาดูน้องเล็กนะครับนั่นก็คือ BMW iX1 eDrive 20L นั่นเองครับพอเป็น L ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความพิเศษนิดหนึ่งเพราะรถคันนี้เนี่ยก็จะมีความยาวมากขึ้นนะครับกว่ารุ่นปกติเนี่ย116มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ฐานล้อเนี่ยยาวขึ้นกว่าเดิมเนี่ย110มิลลิเมตรนะครับรถคันนี้มาพร้อมกับฐานล้อยาวนะครับ2,800มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ลำตัวเนี่ยนะครับยาวสูงสุดนะครับอยู่ที่ 4,616มิลลิเมตรด้วยกันนะครับจริงๆแล้วสีที่อยู่กับเราเนี่ยเป็นสีใหม่นะครับพูดตรงๆว่าเป็น MY 2026 นะครับสีนี้เขาเรียกว่าสี Brooklyn Grey นะครับที่เป็นสีเทาแบบนมๆนิดนึง แล้วก็มีความพรีเมียมมีความสปอร์ตเข้ากับโทนพาสเทลนะครับด้านข้างนะครับของ iX1L คันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 19 นิ้วนะครับแล้วก็จะเป็นชุดยางจากมิชลินนะครับแม้ว่าจะเป็นรุ่นเล็ก แต่ก็ให้ของดีเตรียมมาด้วยนะครับความเป็น L เนาะก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเทียบกับ X1 เนี่ยตัวรถมันจะยาวกว่านะครับซึ่งช่องชาร์จของรถคันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ครับจะเป็นช่องชาร์จทางด้านหลังนะครับเป็น DC แบบ CCS Combo 2 นะครับเดี๋ยวสเปคเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะบอกให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วก็พอมันยาวปุ๊บสิ่งที่คุณได้นะครับก็คือเรื่องของพื้นที่สัมภาระท้ายนะครับจะเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ นี่ครับ ห้องสัมภาระท้ายก็จะจุมากขึ้นนะครับ และถ้าคุณอยากจะได้ฟังก์ชันในการพับเบาะนะ รถคันนี้ก็มาพร้อมกับฟังก์ชันการพับเบาะแบบ 40 20 40 ด้วยครับ เข้ามาที่ภายในนะครับ ภายในเนี่ยจุดแตกต่างเนี่ยก็คือเรื่องของสีเบาะครับ สีเบาะอันนี้จะเป็นสีเบาะใหม่นะครับ แล้วก็ตัวจอ Curve Screen แบบใหม่ มี Head Up Display นะครับ แล้วก็ตัวจอ Curve Screen ตรงนี้จะมาพร้อมกับ BMW OS นะครับ9นะ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ มันจะมีลูกเล่นที่คล้ายๆกับพี่ใหญ่ตรงนู้นนะครับ ก็คือตรงนี้นะ ก็จะมีการเล่นนะครับในส่วนของงานตกแต่งนะที่เป็น piano black นะครับ แต่ว่าก็มีเส้นขีดๆนะ ก็เหมือนกับคุณใส่สูทนะครับ แล้วก็นี่ครับเครื่องเสียงจาก Harman Kardon นะให้มาแล้วในคันนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือมี Panoramic Glass Roof ขนาดใหญ่นะครับ เปิดได้ตั้งแต่ตอนหน้าไปจนถึงตอนหลังนะครับ แน่นอนฐานล้อที่ยาวขึ้น คุณก็ได้พื้นที่ในการโดยสารมากขึ้นนะครับ ดังนั้นซื้อ iX 1L คันนี้ก็เรียกว่าโดยสารได้ดีนะครับ เดินทางไกลได้นะครับ แต่สเปคเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยครับ ทางด้านสเปครายละเอียดทางเทคนิคของรถ BMW iX1L นะครับ ก็คือรถคันนี้มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนไฟฟ้านะครับ ตัวมอเตอร์เนี่ยมีกำลังสูงสุดนะครับ 204 แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่เป็นขนาด 66.5 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งสามารถเดินทางได้ราวๆนะครับ 402 ถึง 433 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ แน่นอนว่าใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าอยากได้คันใหญ่นิดนึง แต่ยังเน้นใช้งานในเมืองด้วย คันนี้เรียกว่าตอบโจทย์นะครับ ราคาของเขานะครับอยู่ที่ 2,499,000 บาทนะครับ ก็สนใจติดตามได้นะครับ และแถมโปรโมชั่นในช่วงระหว่างงาน Motor Expo นะครับ คันนี้นะผ่อนเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 9,999 บาทครับสำหรับใครที่ใช้สินเชื่อทาง BMW Leasing นะยังได้ BMW Protection นะครับฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปีเต็มด้วยครับ เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องของโปรโมชั่นเด็ดๆ ในงาน Motor Expo ดีกว่าครับ แล้วนอกจาก 2 คันบนเวทีนะครับที่เราพาชมไปนะครับ จริงๆ แล้วในงานนี้ก็สำหรับใครที่กำลังสนใจรถยนต์ BMW นะครับก็เรียกว่ามีข้อเสนอพิเศษดีๆ มากมายนะครับ อย่างที่อยู่ข้างเราตอนนี้ก็คือ BMW X1 นั่นเองนะครับรถ SUV ขนาดเล็กสำหรับคนเมืองเดินทางก็ได้นะครับและที่สำคัญนะในงานนี้นะครับโปรโมชั่นเขาก็น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าผ่อนเริ่มต้นไม่ถึงหมื่นนะครับใครที่อยากได้รถ BM อยากลองรถ BM ราคาคันนี้นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 2,399,000 บาท แต่ผ่อนเริ่มต้นไม่ถึงหมื่นนะครับและที่สำคัญซื้อรถไปแล้วนะ กังวลว่าขายต่อราคาจะตกไหมนะเขาก็การันตีนะครับในส่วนของราคาขายต่อนะครับเกิน 60%ของมูลค่ารถนะครับเรียกว่าเอาไปใช้ได้สบายๆเลยนะครับแต่ทางเลือกนี้ไม่ใช่ทางเลือกเดียวนะก็ยังมีทางเลือกที่2นะครับนั่นก็คือดอกเบี้ย 1.79%นะก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ถูกอยู่พอสมควรนะใครที่อยากได้รถ BM ตอนนี้น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับจากน้องเล็กนะครับก็มาต่อกันที่คันนี้ครับ BMW X3 นะครับคันนี้ก็เรียกว่าน่าสนใจเช่นกันนะครับราคาของเขานะครับอยู่ที่ 4,499,000 บาทนะครับแล้วก็โปรโมชั่นในงาน Motor Expo ปีนี้นะครับก็ได้นะครับ1ฟรีประกันภัยชั้น1นะครับสำหรับใครที่ใช้สินเชื่อทาง BMW นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง BMW Freedom Choice นะครับแล้วนอกจากนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับ BSI Ultimate นะครับ5ปีเต็มนะครับเรียกว่าขับสบายๆเลยที่เหลือ BMW จัดการให้ครับจาก X3 นะครับมาต่อกันที่พี่ใหญ่ X4 นะครับ SUV Coupe ที่หลายคนชอบนะผมก็ชอบเช่นกันนะครับราคาคันนี้นะครับบอกก่อนนะครับอยู่ที่ 4,189,000 บาทนะครับแล้วก็มาพร้อมกับนะครับชุดแต่งมูลค่ากว่า 250,000 บาทครับแล้วถ้าคุณจะถามว่าชุดแต่งเขามีอะไรบ้างเยอะแยะมากเลยครับอยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับอย่างแรกนะครับก็คือคาร์บอนไฟเบอร์ kidney grille นะครับก็คือกระจังหน้าไตคู่เนี่ยตอนนี้ตัวขอบกระจังเนี่ยครับจะเป็นงานคาร์บอนไฟเบอร์แล้วเรียบร้อยนะครับไม่เพียงเท่านี้นะครับทางด้านข้างเนี่ยก็จะมาพร้อมกับโลโก้ M นะครับซึ่งนี่เลยเป็นโลโก้แบบ M สีดำนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเขาจะมี floating hub cap นะครับน่าจะเป็นอันนี้นี่เห็นไหม นี่ดุมล้อนะครับ BM จะตั้งอยู่ตลอดเวลานะไม่มีนั่นนะครับเหมือนรถหรูหลาย ๆ คันเลยนะครับกระจกมองข้างนะครับงานคาร์บอนไฟเบอร์แล้วเรียบร้อยนะครับมันก็รับเข้ากับราวหลังคาสีดำแล้วก็นี่เลยครับในส่วนของฝาปิดถังน้ำมัน M นี่อย่างเท่เลยนะ เรียกว่าโดดเด่นไม่แพ้กันนะครับและท้ายสุดนะครับก็จะมีสปอยเลอร์ตูดเป็ดนะครับงานคาร์บอนไฟเบอร์ให้มาแล้วนะครับก็ทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตดูลงตัวมากขึ้นนะครับและภายในคุณก็ได้พวงมาลัย M พร้อมกับการหุ้มหนัง Alcantara ด้วยครับส่วนที่อยู่ข้างผมตอนนี้นะครับก็คือ BMW X6 นั่นเองนะครับก็จะเป็นพี่ใหญ่นะครับกว่าเจ้า X4 นั่นเองครับจริงๆรถคันนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับแพ็กเกจชุดแต่งนะครับรวมแล้วมูลค่านะครับสูงสุด 250,000 บาทนะครับก็จะมีอะไรบ้างเหรอเยอะแยะมากมายเลยที่เราเห็นได้ข้างหน้าตรงนี้นะครับก็คือจะมีนี่ครับ front splitter นะครับติดตั้งใต้กันชนแบบนี้นะครับเอาไว้รีดอากาศนะครับทำให้เวลาขับเร็วขับซิ่งเนี่ยนะครับรถจะมีความมั่นคงสูงมากนะไม่เพียงเท่านี้นะครับตัวรถก็ยังมีนี่ครับกระจกมองข้างนะครับงานคาร์บอนไฟเบอร์นะครับซึ่งทำให้รถดูหล่อดูเข้มมากขึ้นจากคันนี้ที่อยู่กับเราเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะเดิมทีมันก็หล่ออยู่แล้วตอนนี้หล่อกว่าเดิมนะครับจากชิ้นนี้ก็จะมีชิ้นด้านหลังนะครับให้มาด้วยนะครับก็จะเป็นงานสปอยเลอร์หลังคาร์บอน ไฟเบอร์นะครับซึ่งก็จะเป็นงานแบบตูดเป็ด แต่ว่าเป็นตูดเป็ดที่มีไอเดียแบบต่างระดับนะครับด้านข้างเนี่ยมันจะยกสูงกว่าด้านกลางนะครับทำให้ความเร็วลมที่ออกมาจากช่วงหลังคาเนี่ยไม่เท่ากันนะครับลดลมหมุนทางด้านท้ายได้ดีนะครับและท้ายสุดครับ diffuser คาร์บอนไฟเบอร์นะครับให้มาแล้วดูใส่แล้วดูเท่ดูสปอร์ตมากขึ้นอย่างชัดเจนเลยครับ ทั้งหมดนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มูลค่าคือ 250,000 บาทนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ BSI Ultimate ฟรี 5 ปีเต็มนะครับ ก็เรียกว่าขับสบาย ๆ เลย ใช้คุ้มๆ คันนี้เป็นหนึ่งในรถที่ผมว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับ แต่ที่คุ้มกว่า X4 และ X6 นะครับ ก็คือเจ้านี่แหละครับ BMW X5 นั่นเองนะครับ ก็คันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ มีชุดแต่งมูลค่าสูงสุด 300,000 บาทนะครับ มีชิ้นไหนบ้างบอกเลยว่าเยอะแยะมากนะครับ เริ่มจากนี่ครับ front splitter นะครับ เหมือนกับ X6 เลยนะ มีมาให้ทางด้านหน้าครับ เติมมาเต็มๆแบบนี้นะครับ กระจกมองข้างครับ เป็นงานคาร์บอนไฟเบอร์เช่นกันนะ อันนี้ก็ใส่แล้วลงตัวมากขึ้นนะ ไปทางด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมีอยู่ 2 ชิ้นหลักๆ ด้วยกันนะครับ เริ่มจากนี่เลยนะครับ สปอยเลอร์หลังเป็นสีดำแล้วนะครับ อันนี้อาจจะมองยากนิดนึงเพราะว่ารถมันเป็นสีดำนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นสีตัวรถนะครับ แต่สีชิ้นสปอยเลอร์เนี่ยจะเป็นสีลักษณะ pearl black นะครับทำให้มันมีความดุดันมากขึ้น แล้วก็เป็น wing แบบพิเศษนะครับ คือช่องตรงกลางเนี่ยจะใหญ่นะครับ ช่องข้างๆเนี่ยจะเล็กนิดนึงนะครับ แต่มันเสริมทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้น และท้ายสุดครับ diffuser หลังเป็นงานคาร์บอนไฟเบอร์แล้วเรียบร้อยนะ แต่งเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ คุณได้มามูลค่า 300,000 บาทด้วยกันนะครับ และสำหรับใครที่กังวลเรื่องการใช้งานนะครับเช่นกับหลายรุ่นที่เราพูดมานะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับนะครับ BSI Ultimate ฟรี 5 ปีนะครับสำหรับลูกค้าที่ทำสินเชื่อ leasing กับทาง BMW ครับ ก็สำหรับ BMW ในงาน Motor Expo ปีนี้นะครับ ก็มีออปชั่นคุ้มๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะ ให้มาครบนะครับ ที่ผมสังเกตเนี่ยนะครับ อย่างรุ่นเล็กเนี่ยเขาจะเน้นไปที่การผ่อนต่ำมากๆนะครับ เริ่มต้นที่เพียง 9,999 บาทนะครับ ทั้ง iX 1 นะครับ แล้วก็ X1 นะครับ ก็จะเป็น 2 รถรุ่นใหม่ครับ อีกอันนึงนะครับ ก็จะมี BSI Ultimate นะครับ 5 ปีเต็มนะครับ ให้มาเลยนะ ในรุ่นท็อปๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะ X6 X5 นะครับ ที่เราพาชมไปนะ แล้วก็ยังมี X7 นะครับ รวมถึง Series 7 แล้วก็ XM ด้วยนะครับ เรียกว่าคุณขับอย่างเดียวเลยที่เหลือ BMW ดูแลให้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูรถใหม่จากทาง BMW นะครับ ก็มาได้ที่บูธ BMW ในงาน Motor Expo นะครับ ก็จะมีทั้ง BMW iX LCi นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่คมเข้มมากขึ้น สปอร์ตมากขึ้น พลังขับมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงนะครับ ก็คือ BMW iX1L นะครับ ก็จะเป็นน้องเล็กสายไฟฟ้าสำหรับใครที่ต้องการรถเล็กคล่องตัวในเมือง และยังวางใจในการขับขี่ได้แบบ BMW ครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตาม Ridebuster ครับ พบกันบูธอื่นๆ ใน Motor Expo ครับ